สวัสดีครับ ManU24 นะครับ วันนี้ก็นำข่าวสารของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาฝากกันเหมือนเช่นเคย เราเริ่มกันที่เรื่องของบรูโน่ เฟอร์นันเดสกันก่อนนะครับ กองกลางกัปตันทีมของแมนยูนั่นเอง ล่าสุดก็เตรียมจะมีข่าวดีนะครับบรูโน่เนี่ยเตรียมต่อสัญญากับแมนยูออกไปอีกนะครับ โดยปัจจุบันเนี่ยบรูโน่มีสัญญาถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก ก็จะเหลืออีกประมาณ สอง ปีนะครับ แต่ตามแผนงานของแผนกฟุตบอลแล้วก็ฝ่ายบริหารเนี่ยเชื่อว่าดาวเตะทีมชาติโปรตุเกสเนี่ยยังสามารถเล่นในระดับสูงได้อีกหลายปี ดังนั้นเนี่ยจึงเรียกตัวแทนเข้ามาหารือเรื่องของการขยายข้อสัญญาออกไป แล้วก็ทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่น แล้วก็คืบหน้าเป็นอย่างดีนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยแมนยูเตรียมต่อสัญญาเพิ่มอีกทำให้บรูโน่เนี่ยน่าจะอยู่กับทีมอย่างน้อยถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เลย แล้วก็มีออปชั่นขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปีด้วย ส่วนเรื่องของค่าจ้างโบนัสต่างๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มให้กับบรูโน่ขึ้นด้วยนะครับ จะเป็นนักเตะที่ค่าเหนื่อยแพงระดับต้นๆของทีมเลย ก็บรูสำหรับบรูโน่เนี่ยย้ายมาจาก Sporting Lisbon นะครับ มาอยู่กับแมนยูเมื่อกลางฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลงสนามไปแล้ว สองร้อยสามสิบสาม นัด ยิงไป เจ็ดสิบเก้า ประตู หกสิบหก แอสซิสต์ พาทีมคว้ามา สอง แชมป์นะครับ ก็คือคาราบาวคัพ แล้วก็ เอฟ เอ คัพ ถือว่าเป็นนักเตะศูนย์กลางคนสำคัญของทีมนะครับ ก็สมควรที่จะต้องต่อสัญญาแล้วก็อยู่กันต่อกันแบบยาวๆแล้วครับ มาดูเรื่องของอีกหนึ่งกองกลางนะครับ นั่นก็คือโทบี้คอลลีเยอร์นะครับ เป็นกองกลางดาวรุ่ง ผลผลิตจากอะคาเดมี่ปีศาจแดงนะครับ แล้วก็ล่าสุดถูกบันทึกว่าเป็นนักเตะคนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ที่ได้รับโอกาสประเดิมสนามชุดซีเนียร์ต่อจากอีธานวีดลี่ โดยโทบี้เนี่ยปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปีนะครับ โดนเปลี่ยนลงสนามในครึ่งหลังของเกม Community Shield ที่เจอกับแมนซิตี้ ก็ทำสถิติเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับ บอกว่าทีมเนี่ยมีเกมที่ดีแต่ว่าโชคไม่ดีที่ไม่สามารถเอาชนะได้ แล้วก็จะใช้ความผิดหวังเนี่ยมาเป็นแรงจูงใจสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเปิดฉากขึ้น สิ่งสำคัญคือตัวเขาเนี่ยต้องรักษาความฟิต แล้วก็หาโอกาสลงสนามให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาชนะใจเอริกเทนฮากให้ได้ เกาะกลุ่มไปกับพวกรุ่นพี่เรียนรู้แล้วก็เอาประสบการณ์มาสั่งสมให้กับตัวเองนะครับ คอลลีเยอร์เนี่ยก็เป็นนักเตะสไตล์เล่นเบอร์หกก็ได้เบอร์แปดก็ได้ ซึ่งปีนี้เหมือนเทนฮากจะดันเขาขึ้นมาเป็นผู้เล่นตัวหลักนะครับ ทำให้แมนยูเนี่ยอาจจะต้องขายคริสเตียนเอริกเซนออกไปในช่วงก่อนปิดซัมเมอร์นี้นะครับ ล่าสุดก็มีอันเดอร์เลชทีมจากเบลเยียมให้ความสนใจอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคอลลีเยอร์เนี่ยได้ลงสนามก่อนเอริกเซนด้วยนะครับ ในเกม Community Shield ก็อาจจะบ่งบอกอะไรเป็นอย่างดีนะครับ ว่ากองกลางคนนี้น่าจะตามรอยคอบบี้ไมนูขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวหลักของทีมนะครับ มาต่อที่เรื่องของเซอร์จิมแรดคลิฟบ้างนะครับ เจ้าของร่วมคนใหม่ของแมนยูนั่นเองนะครับ ล่าสุดมีการให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์นะครับ เดอะไทม์เนี่ยเขาถามเซอร์จิมในประเด็นเรื่องที่แมนยูเนี่ยต่อสัญญากับเอริกเทนฮากทำไมถึงตัดสินใจแบบนั้นนะครับ เพราะว่าฤดูกาลที่แล้วแมนยูเนี่ยจบฤดูกาล premierleague แค่อันดับ แปด เท่านั้นเอง ต่ำที่สุดตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ถึง เก้าสิบ นอกจากนี้ลูกได้เสียติดลบเป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบสี่ ปี รวมถึงแพ้ถึง สิบสี่ เกมในลีกนะครับ ซึ่งเป็นการแพ้มากที่สุดนับตั้งแต่ปี แปดเก้าเก้าศูนย์ นั่นแหละ โชคดีที่แมนยูเนี่ยยังได้ถ้วยนะครับ เอาชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพมาได้ ซึ่งเซอร์จิมเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าสาเหตุที่ต่อสัญญากับเทนฮากเนี่ยเพราะว่าเอริกเทนฮากเป็นคนดีแล้วก็ทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเทนฮากเนี่ยทำหลายอย่างมากจนเกินไปด้วยซ้ำทั้งการพยายามจัดระเบียบทีมแล้วก็ซ่อมรูรั่วต่างๆของทีมนะครับในทุกตำแหน่งนะครับที่มันยังไม่เข้าที่เข้าทางเนี่ยเทนฮากก็ต้องซ่อมไปด้วยแล้วก็ทำทีมไปด้วยตรงนี้เซอร์จิมเข้าใจถึงจุดนี้นะครับเลยตัดสินใจต่อสัญญากับเทนฮากออกไปแล้วก็ปีนี้อย่างที่เห็นกันนะครับเสริมนักเตะมาแล้วสองรายแล้วก็กำลังจะมีอีกสองรายก็คือมัตไทเดลิกแล้วก็นุสซาอีมัสลาอุยนะครับคาดว่าวันพรุ่งนี้อาจจะเดินทางมาตรวจร่างกายแล้วด้วยนะครับปิดท้ายไปดูเรื่องของ Adidas กันหน่อยนะครับ Adidas เขามีการลงภาพเปิดตัวชุดแข่งเป็นชุดที่สามของบรรดาบิ๊กทีมขึ้นมานะครับโดยที่ให้อดีตตำนานนักเตะเนี่ยมาเป็นพรีเซนเตอร์มีทั้งหมดห้าทีมตามภาพเลยนะครับของแมนยูเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขาเลือกลีโอเฟอร์ดินานด์มาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับใส่ชุดที่สามของทีมแมนยูนะครับซึ่งถือว่าเป็นชุดที่ลายแปลกตามากนะครับเป็นชุดสีขาวแล้วก็มีธงคาดสีดำกับสีแดงแล้วก็มีลายตรงไหล่แล้วก็ตรงแขนด้วยนะครับเสื้อของแมนยูชุดสามก็จะเป็นสีขาว นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกสี่สโมสรนะครับมีเรอัลมาดริดมีเป็นซินเนดินซีดานในชุดสีออกเทาๆนะครับพาทริกเวียร่ามาเปิดตัวชุดสามของอาร์เซนอลเป็นชุดสีออกคลามๆนะครับแล้วก็มีบาสเตียนชวายสไตเกอร์มาเปิดตัวชุดสามของบาเยิร์นนะครับแล้วก็อเล็กซานโดเดเปียโรนะครับมาเปิดตัวชุดของยูเวนตุสโดยทั้งห้าชุดเนี่ยจะมีลายโลโก้เขาเรียกว่า trefoil นะครับเป็นโลโก้เหมือนใบไม้ของ Adidas ประดับอยู่ด้วยนะครับเป็นการย้อนยุคในการครบรอบเจ็ดสิบห้าปีของ Adidas นะครับซึ่งจะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ชุดแข่งชุดที่สามเนี่ยเขามีกำหนดวางจำหน่าย สิบสอง สิงหาคมนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าบ้านเราเนี่ยมีเข้ามาให้จำหน่ายหรือยังใครชื่นชอบก็ช็อปกันไปนะครับเป็นเสื้อดูแบบแนวออกแนววินเทจวินเทจหน่อยของ Adidas เขานะครับนี่ก็คือข่าวสารของ แมนยู ในวันนี้นะครับพรุ่งนี้จะมีข่าวสารอะไรมาฝากกันก็ติดตามกันทาง ManU ยี่สิบสี่ วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ